สวัสดีค่ะพี่น้อง ยินดีต้อนรับสู่ช่องยายไทยไทยนะคะ ก็ถึงวันเวลานะคะ ที่จะต้องทำงานเนาะ นี่ก็คือสัมภาระที่ทำความสะอาดบนเครื่องบินนะคะ พี่น้อง สนุกสนานเฮฮากับยายไทยไทย อันนี้เครื่องนี้เรียบร้อยแล้วค่ะ ลงมาแล้วนะคะ เสร็จแล้วก็ เสร็จแล้วก็รอไปเครื่องใหม่นะคะ ก็จะเป็นอย่างนี้ค่ะพี่น้อง ลงจากเครื่องนี้ไปเครื่องนู้น ลงจากเครื่องนี้ไปเครื่องนู้นนะคะ จนกว่าจะถึงเงินเลิกงานน่ะนะประมาณนี้นะคะ เพราะว่ามันก็เลยเป็นอะไรที่แบบเหมือนเราออกกำลังกายไปในตัวใช่ไหมคะ ก็สนุกดีนะคะ หลังจากได้ไปเที่ยวมากรุงเทพ ตอนนี้ก็ถึงเวลาที่ต้องทำงานนะคะ พอไปกินไปเที่ยวมาแล้ว เพราะฉะนั้นก็ตอนนี้ก็ทำงานสิคะรออะไรล่ะ เห็น <laughs> ไหมคะ สัมภาระก็มีไม้ถูเครื่องบิน มีผ้าเช็ดห้องน้ำอะไรประมาณนี้นะคะ นี่แหละนะที่เขาเรียกว่าชีวิตยายไทยๆนะคะ